เราเป็นเหมือนกับว่าบรรยากาศกรุงเทพอะไรมันสวยมากๆเลยคิดว่าจริงๆตอนเช้าๆหรือว่าตอนพระอาทิตย์ตกก็สวยแบบเหมือนกันตอนนี้จะเห็นตอนกลางคืน
แล้วถ่ายรูปไปยังพี่ไบร์ท
เยอะเลยครับ <laughs> ถ่ายเยอะมาก เยอะมาก
ปกติเราชอบงานแบบศิลปะอย่างนี้อยู่แล้วไหม
ชอบครับจริงๆโอ้ ตาม KAWS มานานมากๆมีโอกาสได้เจอกันหลายรอบได้ร่วมงานกันหลายครั้งวันนี้ดีใจที่ มีโอกาสได้ต้อนรับ ที่กรุงเทพสักทีก็ชวนเขาหลายรอบแล้วว่าแบบเมื่อไหร่จะมาทำ KAWS Holiday ที่ไทยอะไรครับวันนี้ก็มาแล้วจริงๆดีใจครับ
แล้วจะมีโอกาสได้เห็นเขา X กับไบร์ทไหมคะ
ไม่แน่ครับไม่แน่
เฮ้ย
น่าสนใจเป็นอะไรที่คิดว่าถ้า มีโอกาสได้ทำงานกันก็น่าจะได้สร้างอะไรสนุกๆให้กัน
เราทำสนใจแนวนี้อยู่แล้วใช่ไหม
จริงๆตามหลายอย่างมากครับผมเป็นคนที่เหมือนชอบ ติดตามพวก art และ culture แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆ KAWS ผมว่าคนที่ชื่นชอบในศิลปะไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณไบรอันแน่นอน
มีคอลเลคชันอะไรของไบร์ทยังไงเอาออกมาอะไรแบบนี้
โอ้โหอาจจะ ใช้เวลาอีกนานเหมือนกันผมอาจจะต้องทำงานผมไปแต่ว่าในอนาคตไม่แน่ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่าอยู่ใน list สิ่งที่อยากทำครับ
อ่ามาที่เมืองไทยแล้วเชิญชวนหน่อยค่ะมีโอกาสสัมภาษณ์
ครับ ครับก็ทุกคนที่มีโอกาสนะครับใครอยู่ที่ไทยตอนนี้นะครับก็จนถึงวันนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 นะครับ KAWS Holiday Thailand ที่สนามหลวง อย่าลืมมากันเยอะๆครับ
อ่า อ่ะเรื่องของไบร์ทเห็นว่าล่าสุดเพิ่งกลับมาจากอินเดียเหรอคะ
ครับเพิ่งบินกลับมาเลย2 วันที่แล้วครับ
อันนี้เราไปทำงานไป
ไปทำงานครับไป ทำหลายอย่างมากเลยครับก็ เจอเพื่อนด้วยทำงานด้วย ใช้ชีวิตด้วยอะไรกัน
เป็นโปรเจกต์พิเศษหรือเปล่าคะที่
ครับก็
ได้พูดได้
พิเศษก็ถือว่าพิเศษผมว่าก็พิเศษเป็นอะไรที่ ไม่เคยทำผมว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นก็เป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นสำหรับงานนี้
ได้ดู ใกล้ได้ดูหรือยังคะ
ไม่ยังไม่ใกล้ครับค่อนข้างจะอีกนานเหมือนกันเป็นโปรเจกต์ที่ใช้เวลาแล้วก็คิดว่าใช้เวลาในการ กว่าจะได้ดูชิ้นงานได้ใช้เวลาเป็นปีๆเหมือนกันครับ
อ๋อแต่ว่าปีนี้ก็น่าจะไม่ทันใช่ไหมคะ
ครับ ผมปีนี้ไม่ทันครับปีนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังทำงานกับโปรเจกต์นี้ครับ
อันนี้
ถ้าให้แง้ม spoil เท่าที่พูดได้มันเป็นลักษณะ
ครับ
เป็นเพลงหรือเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรที่ผมว่าคนน่าจะคิดถึง
อ๋อ
ซีรีส์
คนน่าจะคิดถึงแหละครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรได้เหมือนกันตอนนี้
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วจะไม่ต้องบินกลับไปทำแล้ว
ต้องกลับไปอีกหลายรอบเลยครับเพิ่งเริ่มต้นครับ
อ๋อ
แต่ปีนี้ก็คือเราต้องบินกลับไทย
ใช่ครับก็หลายประเทศครับไทยญี่ปุ่น จะต้องไปหลายที่มากๆครับปีนี้ครับ
แต่ว่าต้องเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่า
ใหญ่
ยิ่งใหญ่
เพราะว่า เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยได้ร่วมงานครับ
เพราะว่าต้องไปทำหลายๆประเทศด้วยเลย
อ๋อไม่ครับไอ้โปรเจกต์นี้ทำแค่ที่ญี่ปุ่นครับแต่ว่าผมมีเหมือนหลายโปรเจกต์ซ้อนกันที่อาจจะต้องบินไปบินมาระหว่างญี่ปุ่นไทยแล้วก็อีกหลายๆประเทศอะไรเงี้ย
แสดงว่าปีนี้ก็จะอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่เลย
ผมว่างานตอนนี้งานที่เป็นหลักจะอยู่ต่างประเทศครับแต่ว่าตัวก็ยังอยู่ไทยบ้างก็อยู่ที่ไทยผมจะทำงานเบื้องหลังมากกว่าทำครีเอทีฟทำงานที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรงานหลังบ้านก็กำลังวิ่งกันเต็ม speed เหมือนกันมีอีกหลายอย่างที่อยู่ในกระเป๋าที่อาจจะต้องรอปล่อยออกมาเลยครับทั้งงานผมแล้วก็งานอื่นๆในค่ายครับ
แต่ว่าใครที่คิดถึงก็คือต้องรอไปก่อนใช่ไหมคะ
ก็ไม่ขนาดนั้นครับผมว่าจริงๆเดี๋ยวจะมีงานในเขาเรียกงานนี้ก็รองานนี้ใช้เวลาแต่ว่าเดี๋ยวงานอื่นๆก็จะทยอยปล่อยออกมา
อะไรอย่างนี้เราไม่เนตเวลากับหวานใจยังไงคะพี่ไบร์ท
เจอกันเรื่อยๆครับผม ถามว่าไงดีอะ ไม่ได้ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ผม มีเวลาได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับแฟนได้ ใช้เวลาเตรียมผลงานแต่ละชิ้นนานขึ้นได้ทำงานใน pace ของตัวเองได้ใช้ชีวิต ในจังหวะของตัวเองแบบที่ตัวเอง มีความสุขในทุกๆวันอะไรเงี้ยผมว่ากำลังอยู่ในช่วงลงตัวมากๆกับชีวิตครับ
แสดงว่าการบินต่างประเทศบ่อยๆเขาก็เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจเข้าใจเลยครับความทำอาชีพเดียวกันมันโชคดีตรงที่ว่าเรา รู้อยู่แล้วว่า เราทำอะไรโฟกัสอะไรมันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ
อ่า
เอาเวลาไปคุยเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องงานพอแล้ว
หรือว่าชวนไปด้วยเลยบางที
อะไรนะครับ
หรือว่าบางทีก็คือชวนไปด้วยเลย
ไปเที่ยวอะไรเที่ยวไป
จริงๆช่วยกันทำงานเยอะครับผมว่าเราช่วยกันหลายหลายอย่างเราสะท้อนงานของกันและกันเราปรึกษากันเรื่องทางแบบ aesthetic หรือว่าอะไรต่างๆผมว่ามัน เขาเรียกอะไรครับงานก็เป็นหนึ่งใน topic ที่ทำให้เรามีอะไรคุยกันแล้วก็ happy ครับ
เหมือนความรักแบบผู้ใหญ่เนาะใช่ไหมคะมองอย่างนั้นไหมเพราะแบบไม่งอแงไม่งแงงอะไรกันเลย
ก็ยังไม่ผู้ใหญ่ ก็ ไม่ก็ไม่งานครับจะเรียกว่าผู้ใหญ่กันผมไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าโอเคครับโอเคมากๆครับ
อ่า <laughs> โอเครอติดตามผลงาน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ของไบร์ทเนาะโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ค่ะที่เกิด